ญี่ปุ่นลุ้นพลิกโลกเข้ารอบ สิบหก ทีมบอลโลก แต่ต้องชนะสเปนหรือเสมอ แต่ห้ามแพ้เด็ดขาด ด้านโมริยาสึเชื่อในฟ้าลิขิต ขณะที่เยอรมันเตรียมจัดเต็มคอสตาริกา สวัสดีครับ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ channel ต้องซุยนะครับ คลิปนี้จัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติญี่ปุ่นในการแข่งขันฟุตบอลโลกกันหน่อย แต่ช่วงแรกของคลิปนี้นะครับ ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีเกรเน่กราโนล่าบาพัทนะครับ มี สอง รสชาติได้เลือกนะครับ รสคุกกี้ช็อกโกแลตชิพและรสคุกกี้แอนด์ครีม ตอนนี้มีโปรซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง นะครับ เพียงแค่ สิบสอง บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม เฉพาะ All Member นะครับ รวมไปถึงเมื่อซื้อสินค้าเกรเน่ครบ สามร้อย บาท นำใบเสร็จมาแลกได้ทางเพจเกรเน่นะครับ แล้วก็เกมแฟนตาซีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง นะครับ ดูฟุตบอลสนุกได้โดยไม่ต้องพนัน ชวนทุกท่านมาร่วมสร้างประสบการณ์เชียร์ฟุตบอลโลกรูปแบบใหม่อย่างสร้างสรรค์ ด้วยเกมแฟนตาซีฟุตบอลโลกเล่นฟรีมีรางวัลมากมาย ไปร่วมสนุกได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แฟนโทปี้ ดอท คอม นะครับ คลิปนี้เข้าสู่เนื้อหากันเลย ในคลิปนี้นะครับไปจัดหนักจัดเต็มเรื่องราวของทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อย ในการแข่งขันฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศกาตาร์นะครับ อย่างที่ทราบโอกาสเข้ารอบ สิบหก ทีมสุดท้ายของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยมัน ห้าสิบ ห้าสิบ แล้วก็เหนื่อยขึ้นมากๆ เกมแรกพอชนะเยอรมันเนี่ยโอกาสเข้ารอบของญี่ปุ่นเนี่ยมีสูงมากแล้วเพราะชนะทีมเต็ง แต่ทว่านัดที่สองเนี่ยดันไปแพ้คอสตาริกา ถ้าเสมอเนี่ยง่ายกว่า แต่ถึงกับแพ้เลยเนี่ยทำให้โอกาสเข้ารอบของญี่ปุ่นมันยากมากและมันเหนื่อยมาก เพราะว่าคู่ต่อสู้นัดสุดท้ายของทีมชาติญี่ปุ่นเนี่ยมันคือทีมชาติสเปนครับคุณผู้ชม โปรแกรมนัดสุดท้ายของกลุ่ม E เนี่ยญี่ปุ่นเจอสเปนตีสองวันพรุ่งนี้ คอสตาริกาเจอเยอรมันตีสองวันพรุ่งนี้เช่นเดียวกัน คือญี่ปุ่นเนี่ยเจอสเปนเนี่ยผมบอกเลยว่ามันเป็นฟุตบอลอีก step หนึ่งแล้วอะ สเปนคือทีมที่ระบบดีที่สุดนะครับ แล้วมีนักเตะคุณภาพมาก คือญี่ปุ่นเนี่ยไม่ค่อยชอบเจอบอลในแบบสเปนแบบเนี้ย ญี่ปุ่นเจอเยอรมันเนี่ยมันยังมีทางแบบโอกาสชนะได้ เพราะว่า นักเตะของเยอรมันเนี่ยตัวใหญ่แต่ไม่ค่อยเร็วใช่ไหม ญี่ปุ่นใช้ความสามารถความคล่องตัวชนะได้ แต่พอไปเจอสเปนเนี่ยที่รูปร่างก็ดีคล่องตัว แถมครองบอลกันโคตรโหดอีกอะมันเป็นงานง่ายของญี่ปุ่นจริงๆนะครับ แต่ญี่ปุ่นเนี่ยเคยเจอกับสเปนครั้งหนึ่งในปี สองพันหนึ่ง ซึ่งเกมนั้นเนี่ยเป็นทางฝั่งของสเปนที่ชนะไปได้ด้วยสกอร์ หนึ่ง ประตูต่อศูนย์ เจอกันล่าสุดในโอลิมปิกก็เป็นสเปนที่สามารถเอาชนะญี่ปุ่นได้ ถ้าใครจำได้สเปนเนี่ยก็พวกดานิเอลโอโมเปดี้อะไรพวกนี้แหละ ที่มาเล่นโอลิมปิก ส่วนญี่ปุ่นก็จะเป็นเนี่ยคูโบะประมาณนี้ ซึ่งเป็นทีมที่ญี่ปุ่นเนี่ยแพ้ทางเหมือนกันนะเวลาเจอสเปนเนี่ยแต่ก็มีนักเตะญี่ปุ่นชุดเนี้ยเล่นสเปนเยอะมีคูโบะนะครับเล่นอยู่กับเรอัลโซซิดัดแล้วก็กาคุชิบาสกิเล่นอยู่เลกาเนสไอที่เล่นลีกสเปนเนี่ยสำรองครับส่งตัวเจลีกลง โมริยาสึแฟนบอลยังงงอยู่ทุกวันพรีเมียร์ลีกนั่ง ส่งยูกิโซมะเล่นมิโตมะที่เทพๆนั่งก่อนอาไดเซนมาเอดะนั่งเอาอุเอดะเล่นก่อนงงเหมือนกันนะครับทั้งฝั่งของโมริยาสึแต่ผมเชื่อว่าเกมที่เจอกับทีมชาติสเปนเนี่ยผมก็ยังเชื่อนะว่าโมริยาสึก็จะเล่นในแบบนัดเจอเยอรมันเนี่ยเขาจะจัดผู้เล่นแบบที่เข้าระบบมากที่สุดก่อนไอตัวลูกเทพๆเนี่ยผมบอกเลยน่าจะนั่งต่อเนื่องครับเราอาจจะได้เห็นพวกมีความฟิตลงมาอย่างไดเซนมาเอดะอะไรพวกเนี้ยที่ที่จะลงมาก่อนนะครับอาจจะเห็นโทมิยาสึลงมาเล่นแต่คูโบะกับมิโตมะผมเชื่อว่าเกมเนี้ยไม่น่าได้ลง เพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะญี่ปุ่นจะเล่นเกมรับเอาหนึ่งแต้มไว้ก่อนแล้วก็ค่อยหวังสามแต้มคือช่วงท้ายเกมก็จะเอามิโตมะคูโบะอิโตะอะไรมาบดบี้แต่ผมเชื่อนะว่าเน้นเนี่ยกลางเอนโดอาโอทานากะมาไล่แนวรับก็จะได้เห็นเนี่ยนากาโตโมะ ได้เห็นซากาอิน่าจะกลับมาทันมั้ง ไม่รู้ว่าโทมิยาสึจะได้ลงหรือเปล่าแต่น่าจะเน้นชุดเดิมอ่ะเพราะว่าโค้ชอย่างโมริยาสึเขามั่นใจในนักเตะที่เขามีอ่ะที่ที่เขาคุมทีมมาด้วยกันตลอด ก็รอดูแล้วกันนะครับแต่ผมบอกเลยว่าเหนื่อยโมริยาสึพูดถึงเกมนี้เขาบอกว่า ญี่ปุ่นสามารถชนะเยอรมันได้แต่ก็ไม่การันตีว่าจะสามารถชนะสเปนเพราะว่าเป็นทีมแชมป์โลกด้วยกันทั้งคู่แต่เขาเชื่อมั่นนะครับว่าญี่ปุ่นจะมีโอกาสเข้ารอบเขามั่นใจเพราะว่า เกมเกมนี้เนี่ยญี่ปุ่นจะใส่เต็มที่ใส่เต็มร้อยก็ฝากแฟนฟุตบอลทั่วโลกแฟนบอลญี่ปุ่นให้กำลังใจด้วยจะมีเซอร์ไพรส์ได้แน่เหมือนกันโมริยาสึก็มั่นใจนะครับเพราะว่าเขาไปเรียกได้ว่าฟอร์มตกมานัดเจอคอสตาริกาเกมนี้ดูกันว่าจะกลับมาเป็นเทพโมริยาสึหรือเปล่าไอตอนชนะเยอรมันโอ้โหบอกเลยว่านี่จะปั้นลูกปั้นให้แต่แพ้คอสตาริกาปุ๊บไม่ปั้นแถมด่ายับถ้าเกมนี้ตกรอบอีกเนี่ยอยู่ไม่ได้ครับโมริยาสึ ไปดูโอกาสเข้ารอบของทีมชาติญี่ปุ่นกันหน่อยว่ามันจะเกิดขึ้นยังไงบ้างนะครับตอนนี้กลุ่ม E เนี่ยสเปนลังเป็นจ่าฝูงของกลุ่มนะครับชนะหนึ่งเสมอหนึ่งมีอยู่สี่คะแนนบวกเจ็ดประตูส่วนญี่ปุ่นเนี่ยอยู่อันดับสองนะครับชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มบวกศูนย์ประตูคอสตาริกาเนี่ยรั้งอันดับสามมีอยู่สามคะแนนเช่นเดียวกันแต่ประตูได้เสียเนี่ยติดลบหกประตู ขณะที่ทางฝั่งของเยอรมันอันดับสุดท้ายมีเพียงหนึ่งแต้มและประตูได้เสียบวกลบเขาลบหนึ่งประตูด้วยกันนะ ทั้งฝั่งของญี่ปุ่นถ้าจะเข้ารอบอย่างที่บอก ชนะสเปนเข้ารอบเลยครับไม่ต้องลุ้นทีมอื่น แต่ไม่รู้ว่าจะชนะได้หรือเปล่านะคือคือสเปนถึงแม้ว่าเขาจะนำเป็นจ่าฝูงอะ่ะแต่เขาก็ห้ามแพ้เหมือนกันไงผมว่า ญี่ปุ่นจะล้มสเปนได้มันก็ต้องเซอร์ไพรส์อ่ะ คือถ้าเกิดชนะสเปนได้เข้ารอบเลย แต่ถ้าเกิดญี่ปุ่นกับสเปนเสมอกันเนี่ย คราวนี้ต้องลุ้นให้เยอรมันสะดุดเสมอคอสตาริกา ถ้าเยอรมันเสมอคอสตาริกาปุ๊บเนี่ย และสเปนเสมอญี่ปุ่นเนี่ย ญี่ปุ่นเข้ารอบนะครับ ถึงแม้ว่าจะมีคะแนนเท่ากับคอสตาริกา แต่ประตูได้เสียของญี่ปุ่นดีกว่า เพราะคอสตาริกาเนี่ยติดลบเยอะ ส่วนถ้าเกิดเยอรมันชนะ หนึ่งศูนย์ เยอรมันจะไม่ได้เข้ารอบ ญี่ปุ่นจะเข้ารอบแทน เพราะว่า head to head ญี่ปุ่นจะดีกว่าเยอรมัน หลังจากที่ประตูได้เสียจะเท่ากันนะ ถ้าเกิดชนะ หนึ่งศูนย์ แต่ถ้าเกิดญี่ปุ่นเสมอสเปน แล้วเยอรมันดันชนะคอสตาริกามากกว่า สอง ประตู ญี่ปุ่นจะตกรอบและเป็นเยอรมันเข้ารอบคุณผู้ชม อ่า เห็นป่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่าญี่ปุ่นห้ามแพ้เสมอให้ได้และลุ้นเยอรมัน แต่ถ้าเกิดสมมุติว่า ชนะสเปนปุ๊บเข้ารอบเลย คือถ้าเกิดเสมอทางฝั่งของสเปนได้เนี่ย ก็ต้องลุ้นฟ้าลิขิตให้เยอรมันสะดุดอ่ะ แล้วผมว่าดูทรงเนี่ยเยอรมันจะยิงทางฝั่งคอสตาริกา เยอะเหมือนกันนะ แต่จริงๆคอสตาริกาก็จะมาสู้นะคุณผู้ชม เพราะคอสตาริกาเนี่ยเขาสามารถชนะเยอรมันได้เนี่ยเขาก็เข้ารอบได้เหมือนกันนะ โอ้เพราะฉะนั้นกลุ่มเนี้ยมันงูกินหางมันสนุกแน่นอน แต่ญี่ปุ่นน่ะค่อนข้างเหนื่อย เพราะอย่างที่บอกว่ามันเจอสเปนครับ สเปนเป็นทีมที่ที่ผมพูดไปแล้วว่ามีวิธีการที่นักเตะญี่ปุ่นไม่ค่อยชอบ คือนักเตะญี่ปุ่นฟิตวิ่งจริง วิ่งไล่ แต่อยู่ที่ว่าจะไล่จนหรือเปล่า เพราะว่าสเปนการครองบอลของสามแดนกลางอย่างบุสเกต แล้วก็มีเปดี้กับทางฝั่งของกาบี้เนี่ย มันดูแล้วเนียนตา ดูแล้วเพลินตาอย่างมาก เพราะฉะนั้นเนี่ย โมริยาสึต้องใช้ทุกวิถีทาง ใช้ทุกอย่างที่จะเอามาสู้กับสเปน รอลุ้นกันนะครับ ก็อยากเห็นญี่ปุ่นผ่านเข้าสู่รอบต่อไปแหละ นี่คือทีมขวัญใจแฟนบอลชาวไทย และเป็นทีมที่ผมเชียร์ในบอลโลกหนนี้ ก็อยากก็ไม่อยากให้เขาตกรอบไวๆนะครับ ก็อยากให้เขาไปต่อลึกๆ อ่ะ ก็รอดูกันว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับสำหรับ ญี่ปุ่นเจอกับสเปนนะ ตัวผู้เล่นอย่างที่ผมพูดไปว่าก็เดี๋ยวใช้ชุดเดิมๆแหละ มิโตมะคูโบะสำรอง เอาเน้นเกมรับไว้ก่อน หนึ่งแต้มไว้ก่อน แล้วค่อยไปสู้ครึ่งหลัง อาจจะเห็นมิโตมะกับคูโบะลงมาช่วงท้ายเกม มินามิโนะท้ายเกมเหมือนเดิม ประมาณนี้แล้วกันนะครับ อ่ะ คลิปนี้ขอขอบคุณสปอนเซอร์ผู้ใหญ่ใจดีนะครับ ขอขอบคุณเกรเน่กาโนล่าบาพัทนะครับ ตอนนี้ต้องบอกว่าเขามีโปรนะครับ ซื้อ หนึ่งแถม หนึ่ง เพียงแค่ สิบสอง บาท ตั้งแต่วันนี้จนถึง ยี่สิบสาม ธันวาคม เฉพาะ All Member นะครับ แล้วก็คุ้มมากขึ้นไปอีกครับ เมื่อซื้อสินค้าเกรเน่ครบ สามร้อย บาท นำใบเสร็จไปแลกได้ทาง Facebook ของเกรเน่นะครับ รวมถึงเกมแฟนตาซีฟุตบอลโลก สองพันยี่สิบสอง Fantasy World Cup สองพันยี่สิบสอง ดูฟุตบอลสนุกได้โดยไม่ต้องพนันนะครับ ชวนทุกท่านมาร่วมสร้างประสบการณ์เชียร์ฟุตบอลโลกรูปแบบใหม่อย่างสร้างสรรค์ ด้วยเกมแฟนตาซีฟุตบอลเล่นฟรีมีรางวัลมากมาย สร้างทีมได้แล้ววันนี้ที่ แฟนโทปี้ ดอท คอม คลิปนี้ไปก่อนนะครับ เจอใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ